สวัสดีครับ พ่อใหญ่หำหมอลำเก่าครับพ่อจ๋าภาษาอีสานกับพี่คำนองคือเก่าเหมือนเดิม มื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้อง ย่างเบิ่งบรรยากาศนะครับ มื้อ เปิด อย่างเป็นทางการของโรงแรมแลนด์มาร์คโฮเทลที่ผมทำงานอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากโควิด เฮ็ดเสียนไป สองปีนะครับ พวกผมกลับมาบุกเบิก โรงแรมแลนด์มาร์คขึ้นมาใหม่ เพื่อจะให้ แขกให้ลูกค้ากลับมาคือเก่าเหมือนเดิม บรรยากาศที่เป็นจังไดผมสิพาพี่พาน้องย่างเบิง ไปนำกันเลยครับ นี่คือบรรยากาศด้านนอกครับพี่น้อง นะครับ ด้านนอก นะครับ หลังจากโควิด สิบเก้า นะครับสองปีสามปี โรงแรมแลนด์มาร์คซบเซานะครับ ตอนนี้ พวกเรานะครับ ทีมงาน แลนด์มาร์คโฮเทล นี่ครับ ไอ ที Manager ถ่ายทอดสด ทั่วประเทศอาเซอร์ไบจาน คนนี้ นะครับ <laughs> และนี่คือบรรยากาศด้านนอกนะครับ เรามาบุกเบิก เป็นทีมงานมาบุกเบิก ให้โรงแรมแลนด์มาร์คโฮเทลกลับมาเหมือนเดิม นะครับ นี่คือมุม เล็กๆต้อนรับ นะครับแขกผู้มาเยือน นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องย่างเขาเบื้องด้านในครับพี่น้อง นะครับ นี่คือเรากำลังทำให้ แลนด์มาร์คโฮเทลกลับมาเหมือนเดิม นี่คือมิสเตอร์ดินนะครับ <laughs> เอฟ แอนด์ บี Manager แลนด์มาร์คโฮเทลออคานมาเฮสนะครับเนี่ย Manager นะครับ นี่คือเราเริ่มเข้ามาในงานแล้วนะครับ เราเริ่มเข้ามาในงาน นะครับ งานเริ่มต้นแล้วนะครับ นี่คือมุมกาแฟ จัดเป็นโซนเป็นโซนไปพี่น้อง นะครับนี่คือบรรยากาศ ของงาน บุกเบิกแลนด์มาร์คโฮเทล ให้กลับมาเหมือนเดิม หลังจากโควิดซางซาไปพี่น้อง ตอนนี้เฮา กลับมา ซอยกันบูรณะ โรงแรมแลนด์มาร์คโฮเทลให้กลับคืนมาคือเก่า นะครับ ทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกัน นะครับ ดึงขึ้นมา เอิ้นแขกเอิ้นคนเข้ามาคือเก่า นะครับ เพราะว่าซบเซาไปโดน ตอนนี้สถานการณ์โควิด เมืองบากูประเทศอาเซอร์ไบจานเนี่ยคือเป็นศูนย์แล้ว นะครับพี่น้อง ก็อาจจะยังบ่ถึงศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่นิดๆหน่อยๆแต่เขาเปิดแล้วครับ เปิดการปิดปากการใส่แมสอิสระเสรี ผับบาร์ รีสอร์ทร้านอาหารต่างๆ เปิดเสรี นี่คือในสถานที่แลนด์มาร์คโฮเทลที่เรา ช่วยกันบุกเบิก ขึ้นมาให้กลับมาเหมือนเดิม มีชีวิตชีวาคือเก่าพี่น้อง หลังจากห่างหายไปโดน โควิดนะครับยุคโควิดนะครับมันก็เป็นไปทั่วโลกแล้วครับพี่น้อง ครับเป็นทั่วโลก แต่ว่าตอนนี้ ประเทศอาเซอร์ไบจานนะครับเขาเปิดเสรีแล้วโอ้
Uh, okay, video.
อ่านี่คือพนักงานต้อนรับสาวสวย
My name is Sufa.
จาก
I'm volunteer here. I'm eighteen years old.
Yeah, yeah,
Nice to meet you.
yeah, nice to meet you too. Ah, good job today.
Thank you. Thank you.
นี่คือด้านนอก นะครับด้านนอก ที่มีงาน จัดบูธจัดโชว์ข้างในที่ผมพาพี่พี่น้อง ย่างเบิงเมื่อกี้นี้ นี่ครับบรรยากาศด้านนอกครับ ลูกค้าเริ่มทยอยมาหลาย นะครับ ทุกคนต้องมารวมตัวกันที่นี่นะครับพนักงาน ทุกระดับทุกแผนก ต้องมารวมตัวกันที่นี่ วันนี้นะครับเป็นมื้อเปิดตัวอย่างเป็นทางการของโรงแรมแลนด์มาร์คโฮเทล เพื่อประกาศว่า ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมแล้ว นะครับ นี่คืออีกมุมหนึ่งนะครับ ผมมุมเครื่องดื่ม <laughs> มุมเครื่องดื่มของผู้หญิง นี่ครับพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์สาวสวย ของอาเซอร์ไบจานนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับของงานวันนี้ ลาซิมนะครับลาซิมไอที
I will show you how we
นี่คือบอสครับ บอส ลูกชายของอิลัมเบบอสเจ้าของโรงแรมแลนด์มาร์คโฮเทลผู้สืบทอดเป็นทายาทผู้สืบทอดของบอสนะครับ
Yeah, I was thinking more of a for a Nokia.
นี่คือบอสครับบอสแลนด์มาร์คโฮเทล
No, qualcosa abbiamo fatto,
I'm fine, thank you, madam.
Wonderful to see you.
Yeah, thank you very much. Thank you.
Sorry.
Very nice.
Upstairs?
Now people are
นี่คือเจ้าของแลนด์มาร์คโฮเทลครับนะครับแลนด์มาร์คโฮเทลมาดาม and บอสนะครับ Thank you very much ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้แล้วงานพ่อแยมแล้วครับเอ่อกลับบ้านแล้วบัดนี้นะครับปล่อยให้งานเดินไปนะครับ แล้วงานแล้วเวียกของพ่อแยมแล้วเอาคลิปนี้นะครับ ผมอยากให้พี่ให้น้องได้เห็นนำกันว่าหลังจากโควิดมาสองปีนะครับโรงแรมแลนด์มาร์คเมืองบาคูอาเซอร์ไบจานก็ซบเซามาหลายปี ตอนนี้กลับมาคือขึ้นคือเก่าเหมือนเดิมครับเข้าสู่สภาพปกติแล้วครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าคลิปในค่อยว่ากันใหม่ สวัสดีครับ